สบายดีและสวัสดีพี่น้องปองไปกันเบิร์สุขุสุกคนเก่าคือเดิมพี่น้องสําหรับมื่อนี้บาลแมนใส้กับสีน้ำพ่าทุกคนมาส้มโครงการกันเจือนแคมของเมืองปากเซพี่น้องเพื่อนี้ก็สิเป็นบรรยากาศของโครงการพี่น้องถือว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนโครงการ ถมดินพี่นอ้องือว่าเป็นพื้นดินขึ้นมาให้สูงเพื่อกั้นน้ำท่วมและก็เป็นการสร้างทัศนียภาพให้มีความสวยงามขึ้นกว่าเก่าพี่นอ้องือว่เพิ่นกาซิมีแพ้นในการสร้างแขมครองให้เป็นสวนสาธารณะ คือกันกลับอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทร์พี่น้องเขาสีเห็นลายลายแขวงพี่น้องเส,นงส้นแขวงสวรรค์เขตแล้วก็แขวงขมวนเนาะพี่น้องอยู่ทาแขกถือว่าเพิ่งเกษี็ณกันเจริญแบบนี้แล้วก็มีสวนสาธารณะปอนนางหลินผักเร้าให้กับประชาชน ดักสิมีโครงการตลาดมืดการกลางเต็นท์ขายเครื่องขายของยามกลางคืนพี่น้องก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ว่าสางเศรษฐกิจสางอาชีพให้กับประชาชนอยู่ในท้องถิ่นพี่น้องถือว่าโครงการ การเจริญแคมค้องน่กถือว่าเป็นโมเดลมาจากนครหลวงเวียงจันทร์พี่น้องก็ตืิว่าได้รับประสบผลสำเร็จหลายสำหรับการสร้างสวนสาธารณะสวนเจ้าอนุวงศ์น่กถือว่าเหตุให้เศรษฐกิจคนข้างเฟื่องฟูไลายเติบพี่น้องในเขตตัวเมือง ถือว่าจู่ในเขตนี้กาแต่ละปีกาถือว่ามีความเสี่ยงต่อที่ว่าน้ำจะถ่วงนัพี่น้องก่อนที่เพิ่นยังมาท่านคูนดินนี่ถือว่าในแต่ละปีเป็นการมีการการตั้งกระสอบรา้เลี้ยนเพื่อกันหนักแต่ว่ามาปีนี้ถือว่าเพิ่นได้พูดดินและกระทดินขึ้นสูงร้ายพี่น้อง เพื่อกั้นน้ำท่วมแล้วก็เป็นการสั่งสวนสาธานะรณะห,หรือว่าการสั่งบนปักพรอยอนอารมณ์เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของแขวงพี่น้องถือว่านำคลองอยู่ในเขตปากเซนก็เป็นแรงนํำที่ว่าค่อนข้างกว้างพี่น้องเออเป็น น้ำคลองที่มีความก่วงลายอยู่ในเขตนี้จากนี้ฮาฟังนันนะนาจะถึงประมาณ2กิโลพี่น้องเราจะเห็นว่าการเจือนที่ว่าเพิ่นใส่บอ็อกกระทือว่าในเขต คนตลิงสั้นถือว่าค่อนข้างว่าจะมีการกดสางคืบหนาไปร้ายพี่น่องเจอพันสีไซบ็อกเป็นผักเป็นผักและอยู่ในโซนนี้บาวแมนไซกับสิพาทุกคนขีเลาะส้มเขีดแคมคลองพี่หน้อง ที่ว่าเพิ่นทมได้เยเวเติบเลยพี่น้องสองสามกิโลละสำหรับเพิ่นทมดินนี่ก็นี่ก็จะเป็นโครงการใหม่อีกโครงการหนึ่งพี่น้องสำหรับทางสายมือที่เราเห็นนี่ที่ว่าเป็นกำลังก่อสร้างตึกน่าจจะเป็นห้องแฮมหรือว่าอพาร์ตเมนต์นี่แหละพี่น้อง ืัว่าปักซีก่็็มีการพัฒนากันยางวงไวพี่น้องเมื่อมีโครงการสรางเข้มของให้เป็นส่วนสาธารนณะเละก็เป็นแลนด์มาร์กการท่องเที่ยวของแขวงพี่น้องือว่าหหน่วยธุรกิจหนักลงทุนบวาภายในหรือว่าต่างประเทศก็ คนข้างว่ากำลังเข้ามาเพื่อจับจองพื้นที่ในการเหตุธุรกิจสวยงามพี่น้องสำหรับเมืองปากเซก่ะดานฝากขัวมือขัวมือฝากนำคล้องเมืองนั้นก็จะเป็นฟังล่าพี่น้อง เป็นเบืองเมืองพูนทองแขวงจำปะสักปสิมีครัวขามน้ำเซที่ว่าติดแปะกับฮวงแฮมจำปะสักแกลนพี่น้องแล่อยู่ในสองสามคลิปที่ผ่านมาที่ว่าบาลแมนเอาลงก็ถือว่าซิมีแต่คลิปที่ว่าเกี่ยวกับเมืองปากเซน้องพี่น้อง จะแบบนำาพาทุกคนมาชมนครปากเซโดยเฉพาะพี่น้องและสำหรับคลิปนี้ก็เซมีอยู่ประมาณนี้พี่น้องในการนำพาทุกคนมาชมโครงการเข้มของปากเซพี่น้องและสำหรับคลิปน้า ใครอยากหัวเบาเมนไส่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสองของเบาเมนไส่พี่น้องและสำหรับตอนนี้เบาเมนไส่ก็ต้องขอขอบใจและก็สบายดีเบิดสุขสุกคนพี่น้องบ๊ายบาย